สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์นเรศ สีละมัยนะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook กันนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว คลิปที่อยู่ใน Facebook จะไม่สามารถดาวน์โหลดด้วย IDM ได้นะครับ เช่นคลิปนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีปุ่มให้ดาวน์โหลดเลย นะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆครับเอาปิดไปก่อนครับ เราก็ขึ้นมาที่แท็บบาร์ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา คัดลอกนะครับ แล้ว Copy มานะครับ วิธีการคือให้เราไปเปิดโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมานะครับ นี่ครับ Google Chrome จะใช้ได้เฉพาะโปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็ เพจลงไปนะครับ วาง ข้อมูลที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นี้ แล้วก็มาลบตรงนี้ออกนะครับ https:// www นี่ลบออกนะครับ ใส่ ตัว M ลงไปแค่นี้ครับ แล้วก็กด enter มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นวิดีโอขึ้นมาเหมือนเดิมครับ มีวิดีโอเล็กๆอย่างนี้ขึ้นมา นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ เราก็ คลิกเปิดวิดีโอนี้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็คลิกขวา เห็นไหมครับ มันจะเจอคำว่าบันทึกวิดีโอเป็น เราก็บันทึก แล้วก็หาที่จัดเก็บ เช่นของผม ผมจะจัดเก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป ใน Load Today นะครับ จะจัดเก็บไว้ที่นี่นะครับ นี่คือชื่อไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็เซฟเลย ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ลองไปดูกันครับ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ คลิปวิดีโอที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลองเปิดดูครับ โอเคครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook ก็มีเพียงเท่านี้ เอาไว้โอกาสหน้า ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆต่างๆอีกมากมายนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ